ที่ผมเข้าไปสังเกต ในศาลชั้นต้นก็ดีและหลายศาล ผมคิดว่าระบบ ไอ ที ที่เป็น Big Data เวลาสืบพยานในศาลเนี่ยอัดไว้เลย เพราะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ก็ดีศาลฎีกาก็ดี ดูเฉพาะสำนวน ต้องยอมรับความจริงนะ มีการบิดเบือนพยานหลักฐาน ล้มคดีมีจริงครับ คนจนไม่มีสิทธิ์ได้รับความเป็นธรรม บางครั้งพนักงานอัยการบอกให้สารภาพ ก็จะได้ลดโทษขึ้น เป็นบาปนะ นะ บางครั้งก็ทำพยานหลักฐานเท็จ ครับ ศาลเขาพิจารณาต้องการให้บุคคลภายนอกเข้าไปฟัง บางคดีก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้าไปฟัง แต่ถ้าเรามีการถ่ายทอดไม่แพงเลยครับท่านอาจารย์จรัญครับ ในยุคปฏิรูปเลยครับ อีกเรื่องครับ ถ้าปฏิรูปจริงเนี่ยนะครับ เราต้องสร้าง เป็นคนดีด้วย การสร้างจริยธรรม ในรัฐธรรมนูญ ในหมวดของการปฏิรูปเขาบอกนักกฎหมายต้องมีจริยธรรม แต่เวลาเราเรียนจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์ก็ดีธรรมศาสตร์หรือรามคำแหงก็ดี สอนเฉพาะวิชาจริยธรรมตอนนั้นนะอาจารย์แสวงครับ ฝากอาจารย์แสวงด้วยว่าเวลาสอนเนี่ยนะครับขอให้อาจารย์ทุกคนแทรกในเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ความเป็นคนดีด้วยนะครับ นะเราไปอบรมตอนที่เขาเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาไม่ทันแล้วครับไม้มันแก่แล้วครับ อบรมตอนที่เขาเป็นเด็กๆนะครับก็ขอฝากสองประเด็นก็คือเรื่องเทคโนโลยีสองก็คือเรื่องสร้างบุคลากรทางกระบวนการยุติธรรมให้เป็นคนดี นะครับต้องยอมรับความเป็นจริงนะหลักสูตรของมหาวิทยาลัยหลายแห่งจ่ายครบจบแน่ครับ สร้างหลักสูตรปริญญาโทเพื่อจะเข้ามาเป็นผู้พิพากษาอัยการ ซึ่งกตไม่รับรองหลักสูตรก็มีครับ เป็นกลุ่มพวกไหนครับพวกมาเฟียพวกอิทธิพลผิดกฎหมายและจะสร้างภาระกับผู้พิพากษา ก็ขอขอบพระคุณครับในยุคปฏิรูปครับขอบคุณครับ
มี ส่วนคือส่วนใหญ่นี่จะเป็นข้อสังเกตเช่นครับ